วันนี้นะคะเราจะย้าย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่สีทองนะคะ ทุกคนที่เราย้าย มาอยู่บ่อใหม่นะคะ เรียกว่าเป็นบ่อ อันนี้จะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะคะ นี่ เขาขึ้นมาวางไข่แล้วค่ะ หลังจากที่ผสม ไปเมื่อ2 วันที่แล้ว เขาจะ มีน้ำ ที่เป็นลื่นๆนะคะ เหมือนเป็นเมือกๆอะค่ะ อยู่ที่เกาะที่ไข่เขาด้วย แล้วก็จะค่อยๆปล่อยให้มันไหลมารวมๆกันนะคะ ทั้งบ่อนี้มีประมาณ 20 ตัวนะคะทุกคน ก็ผสม ก่อนหน้านี้ประมาณ 3 วันนะคะ แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่บ่อนี้ มารวมกันในบ่อนี้ แล้วมาดูใกล้ๆนะคะ การเดินทางของไข่ จะค่อยๆไหลมา เห็นไหมคะ มันจะมีท่อเล็กๆอยู่ตรง นั่นนะคะ ติดกับเท้าเขาอ่ะ มันจะค่อยๆ30 นาที เราก็เลยพาทุกคนนะคะ กลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง เริ่มเยอะแล้ว ยังไข่ต่อเนื่องอยู่นะ ไม่หยุดเลย ว่าจะเข้านอนละ ส่งทุกคนเข้านอน ด้วย การดูหอยเชอรี่รอบ2นะคะ หลับฝันดีนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เรามาอัปเดตไข่ เชอรี่สีทองกันนะคะ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่แล้ว อ่ะ สู้ๆ